Mini Concept Aceman EV คันใหม่หรูหรามาก และก็ดูแพงสุดๆ นี่เป็นรถต้นแบบสำหรับงานดีไซน์ใหม่ของ mini รุ่นใหม่เลยครับ นับจากนี้เป็นต้นไปอาจจะเป็นว่าที่ All New Countryman รุ่นใหม่ ก็จะเป็นคันนี้เป็นรถ SUV Crossover ไฟฟ้า 100% คันแรกเลยครับ มิติตัวถังเขาจะยาวอยู่ที่ 4,050 มิลลิเมตร กว้าง 1,990 มิลลิเมตร สูง 1,590 มิลลิเมตร มาด้วยตัวถังสีฟ้า Royal Blue เป็นขอบไฟสีเขียวผสมกับสีฟ้า ตัดด้วยหลังคาสีเขียว เดินชายล่างด้วยสีเขียวเข้ม และชุดสเกิร์ตสีเขียวด้านหน้า เรามาเจาะรายละเอียดการดีไซน์กันบ้าง ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Matrix LED กระจังหน้าพร้อมกับไฟ Light Staging และลูกเล่นกราฟิกแอนิเมชัน ถ้าเปิดไฟ Daytime Running Light นะครับ จะสว่างแบบ 3 ตำแหน่งแบบนี้ รวมถึงสามารถตกแต่งลูกเล่นที่เป็นแอนิเมชันทางไฟหน้าและก็กระจังหน้าได้อีกด้วย อย่างล้ำเลยครับทุกคน ชุดแต่งด้านล่างก็จะเป็นสีดำ ตกแต่งเพิ่มด้วยสีส้มและสีน้ำเงิน กระจกข้างเป็นขนาดเล็ก ตกแต่งด้วยสีเขียว สีน้ำเงิน และสีดำ ในส่วนของที่เปิดประตูเป็นแบบเรียบสนิท แต่ก็ยังมีช่องว่างให้จับง่ายๆ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าไม่หนีบมือคนแน่นอน ชุดจับแร็คหลังคาจะเป็นสีทองพร้อมกับเชือกสีเขียว และไฟท้ายแบบ Union Jack แบบ LED ที่สุดพิเศษล้ำด้วยลวดลายข้างในที่เป็นลูกศร พอปิดไฟท้ายไฟท้ายเขาจะดำแบบดุๆแบบนี้เลยครับ ผมมองว่าเท่มากๆเลยครับคันนี้ และคันนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว ในส่วนของภายในห้องโดยสารนั้นเน้นความเรียบง่าย ด้วยเส้นสายที่น้อย ตรงกลางก็ติดจอที่เป็น OLED ขนาดใหญ่เลย เป็นแบบทัชสกรีน แล้วก็ยังคงเหลือแบบปุ่มไว้ควบคุมที่เป็น manual ไว้ด้านล่างให้อยู่ด้วย อันนี้คือสะดวกสบายนะครับ มีปุ่มเหลือไว้ด้วย พอรุ่นใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้า ปุ่มพวกนี้จะหายไปแทบหมดแล้วครับ วัสดุภายในห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่ง แผงประตูพวงมาลัยรวมไปถึงส่วนต่างๆ ภายในรถยนต์จะไม่มีส่วนผสมของหนังสัตว์ เน้นการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้นี่คือดีจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้ เบาะเขาก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตอย่างสวยเลยทุกคน มีหลากหลายสีมากๆ รวมแล้วสวยมากๆเช่นกัน ในส่วนของด้านหลังดูขนาดใหญ่เลย เบาะหลังมีการเดินด้ายที่เป็นสีเขียวและก็สีส้ม รวมถึงด้าย belt สีม่วงอีกต่างหาก เวลาลงรถนะครับ คันนี้จะมีไฟเท่ๆแบบนี้ติดมาด้วย ส่วนขุมพลังของ Mini Concept Aceman คันล่าสุดคันนี้จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ตอนนี้เลยไม่มีรายละเอียดขนาดมอเตอร์หรือว่าขนาดแบตเตอรี่ หรือว่าระยะทางแต่อย่างใด คาดว่าจะเป็นเจเนอเรชันใหม่พัฒนาจาก bmw ix3 i4 หรือว่า iX นั่นเอง รถต้นแบบคันนี้จะถูกนำไปโชว์ที่งานเกมคอน 2022 เมืองโคโลนที่เยอรมนีครับ เขาจะจัดโชว์ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2022 นี้เป็นต้นไปเลย บอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถ EV อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆ ผมก็หวังว่าไม่นานนะครับ คันขายจริงจะได้ออกมาให้เราได้เห็นกัน สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถ EV เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ